สวัสดีค่ะ น้องๆทุกคนนะคะในโครงการ U ทู T นะคะ ก็จากที่เมื่อวานเนาะเราก็ได้คุยกันเกี่ยวกับมีการบ้านนะคะ เป็นชิ้นงานที่เกี่ยวข้องกับการทำ infographic นะคะ ได้แจ้งไปแล้วตอนแรกว่าเราจะใช้เว็บนะคะที่ชื่อว่า CANVA นะคะ เป็นตัวเครื่องมือในการทำ infographic ของเรานะคะ อันนี้วันนี้จะมานำเสนอตัวอย่างของ infographic นะคะ แล้วก็วิธีการแชร์มาให้มีการทำงานร่วมกันนะคะ ไม่ต้องทำงานคนเดียวก็ได้ แต่ว่าเพื่อนๆสามารถช่วยเราทำงานได้นะคะ ก็เวลาที่เราเลือกรูปแบบนะคะ มันจะขึ้นมาสำหรับเวลาที่เราเปิดในตอนแรก แล้วเราก็ควรจะล็อกอินนะคะ ในส่วนของครูเองเนี่ยนะคะ ก็เป็นการล็อกอินของรูปแบบของ Premium for Education เนาะ มันก็เลยจะมีเครื่องมือแล้วก็มีรูปแบบที่เยอะขึ้นนะคะ สำหรับน้องๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วหานะคะ เราสามารถหารูปแบบ รูปแบบของการนำเสนอนะคะ ซึ่งในการนำเสนอเนี่ย มันจะมี CANVA เนี่ย ข้อดีของเขาคือเขาเหมือนรู้ใจเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานนำเสนอ ซึ่งเราก็ใช้แทน PowerPoint ได้เลยนะคะ เอกสาร เอ สี่ หรือเราจะทำโลโก้ วิดีโอ โปสเตอร์ ใบสมัครงานนะคะ ใครที่ชอบโพสต์ Instagram ก็สามารถที่จะมาสร้างโพสต์นี้ให้สวยๆก่อน แล้วก็ค่อยอัพได้นะคะ หรือนามบัตรนะคะ โบชัว โปสเตอร์ ใบปลิว โปสการ์ดนะคะ แล้วก็เราก็จะมาเจอ infographic นะคะ เราสามารถเลือกจากตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือใครที่ถนัดหรือว่าชอบที่จะทำเอง ก็สามารถสร้างแม่แบบที่เป็นแม่แบบงานแบบที่มันเป็น blank นะคะ หรือว่าเป็นงานนำเสนอเปล่าๆเนี่ยก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเราก็จะเลือกแม่แบบที่ที่เขามีให้ เพราะว่าทั้งพื้นหลังนะคะ แล้วก็ทั้งรูปเนี่ย เขาเหมือนมีคนที่ออกแบบแล้วก็รู้ใจเรามาอยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่นบางอันเนี่ยมันก็จะมีทั้งเรื่องของตัวเลขแล้วเอามาทำเป็นแผนแผนภูมิอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เราดูง่ายนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะ แล้ววิธีการนะคะ สมมุติว่าเราอ่ะไม่ต้องการทำคนเดียวนะคะ สมมุติว่าเราต้องการที่จะทำงานร่วมกับเพื่อนสมมุตินะคะ เราก็สามารถที่จะ สร้างแม่แบบไว้ก่อน แล้วก็ไปตรงนี้ค่ะ เราไปตรงที่แชร์นะคะ แชร์เสร็จแล้ว มันจะกดตรงสิทธิ์เนาะในการทำไฟล์นี้นะคะ เราก็ต้องเลือกไปที่แชร์ลิงก์ไปยังการแก้ไข หมายความว่าคนอื่นเนี่ยสามารถแก้ไขได้นะคะ แล้วเราก็ใส่ชื่อของเพื่อนเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้สมมุติว่าจะส่งให้อาจารย์สุรินทร์นะคะ ก็พิมพ์อาจารย์อาจารย์สุรินทร์มหาวัน at m c c dot a c dot t h อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ส่ง ถ้าเรากดส่งไปเนี่ย มันก็จะเข้าไปที่อีเมลของอาจารย์สุรินทร์นะคะอ่ะเดี๋ยวอันนี้จะเนื่องจากว่าอยู่ไกลเนาะ ก็จะลองแชร์ไปที่เมลของตัวเองอีกเมลหนึ่งนะคะ สมมุติว่าเราส่งไปให้อีกคนนึง เสร็จแล้วนะคะ มันจะขึ้นว่าคำเชิญที่รอการตอบอ่าเดี๋ยวจะลองเปิดเมลที่เป็นเมลเชิญเนาะให้ดูนะคะ พอเราเปิดไปที่อีเมลที่เราเชิญเพื่อนเข้ามาทำงานร่วมกันนะคะ เพื่อนที่เข้ามาเนี่ย ก็จะสามารถเปิดนะคะ เปิดแล้วก็สร้างการทำงานร่วมกันขึ้นมาอีกนะคะ แต่ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีเงาสีเขียวๆเนาะ สีเขียวๆนั่นก็คือกันทนา ก็คือตอนนี้ในในหน้าหลักเนี่ย เรากำลังมีพื้นที่ทำงานคือหน้านี้นะนะคะ สมมุติว่าอีกคนนึงพิมพ์เพิ่มเข้ามานะคะ พิมพ์เพิ่มเข้ามา เราก็จะสามารถเห็นมองเห็นได้นะคะ บริบทชุมชนโอ้ยตัวเล็กนะคะ ลองขยาย เราสามารถซูมได้ตรงนี้นะคะ ด้านข้างๆ ด้านล่างนี่นะคะ บริบทชุมชน ผู้ชายกี่คน ผู้หญิงกี่คน ตอนนี้ถ้าภาพนี้ก็เหมือนกับว่าผู้หญิงกับผู้ชายมีจำนวนเท่ากัน อย่างเงี้ยนะคะ มันไม่ต้องอธิบายเยอะก็ได้เนาะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราสามารถแชร์ไปทำงานร่วมกับเพื่อนได้ เห็นไหมคะ เมื่อเราสร้างความเปลี่ยนแปลงแล้วเนี่ย ตรงหน้าจอหลักมันก็เปลี่ยนไปด้วยนะคะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็อาจจะคร่าวๆนะคะ ทีนี้ในการแชร์เนี่ย จะแชร์ให้พี่เข้าไปดูด้วยก็ได้นะคะ ก็เรียนเชิญนะคะ ก็ยินดีที่จะเข้าไปร่วมกันคิดแล้วก็ร่วมกันสร้างเนาะให้มันเกิดเป็นงานของ ยู ทู ที ของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ